ลูกยิงที่ใครเห็นก็ว่าเข้า มากับโคตรปฏิกิริยาและปาฏิหาริย์หลวงพ่อดาบิดเดคอารุ่นมีกูไว้มึงไม่แพ้ และนี่คือเซฟช็อตช็อกโลก จากชายผู้มีโคตรปฏิกิริยา ดาบิดเดเคอาครับ แล้วมาดูโคตรปฏิกิริยาบอลเปิดมุมดอกนี้ได้โหม่งเซฟ แล้วยิงซ้ำ double save ครับ ระยะไม่ถึงเมตรเดเคอาท่องคาถาพุทธังอารัตนานังสังฆังอารัตนานังธัมมังอารัตนานัง แล้วลูกนี้เซฟแบบโคตรปฏิหาริย์โคตรปฏิกิริยาครับ ที่มาของรุ่นมีกูไว้มึงไม่แพ้ดูครับ เมตรเดียวจ่อๆขนาดนั้นแต่เดเคอาแกเซฟครับ คนยิงนี่ดีใจรอเด็กแทบจะวิ่งไปเปลี่ยน scoreboard แต่เดเคอาเอาอยู่ แล้วมาดูช็อตเซฟต่อมาครับ จังหวะนี้ยิงกดขวาแต่เดเคอาไวปานวอกปัดออกไปครับโอ้โหผู้จัดการทีมฝ่ายตรงข้ามยังไม่อยากเชื่อสายตาอะไรมันจะโคตรปฏิกิริยาขนาดนั้นดูครับ บอลกำลังจะแสกหน้าครับ ผู้ระยะน้ำหนักทิศทางทุกอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วในฐานะคนยิงครับ แต่ปาฏิหาริย์เท่านั้นปัดลูกนี้ออกไป แล้วมาดูช็อตต่อมาโยนตอเรสโขกแต่โอ้โหเดเคอาครับ บ้าไปแล้วตอเรสยังไม่อยากเชื่อสายตาหันไปมองคอนครับ บอลเนี่ยกำลังจะข้ามหัวเข้าเส้นไปอยู่แล้วครับ แต่เดเคอาไปควักออกมาครับ โอ้ปฏิกิริยาที่ยอดเยี่ยมเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของฟุตบอลเลยครับ นี่คือลูกเก่ง ลูก signature ลูกสัญลักษณ์ของ เดเคอา มาดูจังหวะต่อมาต่อครับ บอลจากทางกาบซ้ายครับ ถูกโยนเข้ามาแล้วจ่อขนาดนี้แต่ เดเคอา บอกยังก่อนพอก่อนครับ โอ้โห จังหวะนี้ครับ ใกล้ขนาดนั้นจอขนาดนั้นมันแทบเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำครับ ที่มนุษย์คนหนึ่งเนี่ยจะมี reaction มีปฏิกิริยาในระยะเท่านั้นได้ไวเท่านี้ครับ ไวปานวอกจริงๆครับพญาวานอนในยุคหนึ่งครับ ครั้งหนึ่งนี่คือความหวังในแนวรับครับด่านสุดท้าย มาดูช็อตต่อมานี่ก็ดังครับมาต้ายิงบอลจะมุดสามเหลี่ยมแต่ดาบิดเดเคอาครับ โอ้บินมีปีกอย่างกับนกพับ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 แล้วปัดออกไปครับ จะเสียบสามเหลี่ยมอยู่แล้วครับเหลือเชื่อจริงๆครับ คนยิงแฟนบอลยังไม่อยากเชื่อสายตาเดเคอาเซฟครับ สปริงข้อเท้าโอ้โหการจัดระเบียบร่างกายในการไปปัดดอกนี้สวยงามสง่างามจริงๆมาดูดอกถัดมาเจอซิตี้เปิดมาอาเกโร่โมงแต่เดเคอาบินปัดครับ เป๊ปกวาดิโอล่ากับปฏิกิริยาที่ไม่อยากเชื่อสายตาจริงครับแต่ละดอกเนี่ยเด็กวิ่งไปเปลี่ยน scoreboard แล้วแต่มันติดที่ดาบิดเดเคอาไม่ยอมให้บอลมันเข้าประตูไปครับ ในวัน peak ๆวันดีๆจัดกินชายคนนี้มันยากเหลือเกินครับ ดูครับ เด เค อา โอ้โห มาดูดอกถัดมากันต่อครับฟิลิเป้คูตินโญ่กับลูกยิงไกลโค้งๆแต่ เด เค อา ครับ